คำถามนี้นะคะก็ถามมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะเพิ่งจะมีเวลาตอบให้นะอย่าเพิ่งงอนกันนะ <laughs> ท้าทายใช่ไหมคะถ้าในภาษาอังกฤษคือ challenge นะคะก็คือการท้าทายเหมือนกับว่าท้าทายแบบนี้เหมือนเป็นการแข่งขันมากกว่านะคะ ไปให้ถึงเป้าหมายถูกไหมคะ Jeg har lyst til å utfordre meg selv ฉันเนี่ยอยากจะท้าทายตัวฉันเนี่ยที่จะไปให้ถึงเป้าหมายตรงนี้นี่คือการท้าตัวเราเองท้าทายตัวเราเองใช่ไหม Hvordan utfordrer han deg เขาท้าคุณยังไงหรอเขาท้าทายเธอยังไงหรอHan utfordrer meg til เขาท้าฉันที่จะอะไรเราก็พูดต่อไปได้เลยนะ Han utfordrer meg til å อะไรเงี้ยก็พูดต่อไปได้เลยนะคะแต่ถ้าที่เขียนมาถามแบบนี้ คิดว่านะคะน่าจะในกรณีของ conflict มากกว่าเหมือนกับการที่เราเมื่ออาจจะทะเลาะกันหรือว่าอาจจะแบบอะไร discuss กันอะไรสักอย่างหนึ่งเสร็จแล้วเขาก็อาจจะพูดอะไรออกมาที่เรารู้สึกว่าเหมือนเป็นการท้าทายอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเราก็พูดแบบนี้ออกไปได้ค่ะว่า du er så provoserende สิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันช่างยั่วมากเลยมันเหมือนกันท้าไกลๆ เรียกง่ายว่ากวนมือกวนตีนกวนประสาทอย่างนี้ก็ได้นะคะก็คือ så provoserende นะคะแต่เราไม่ได้อยากจะต่อล้อต่อเถียงด้วยเราแบบว่ายังไงเธอก็มายั่วยวนกวนประสาทฉันไม่ได้หรอกนะ Jeg lar deg ikke jeg lar meg ikke provosere av deg นะคะก็บอกเลยฉัน ก็คือฉันเนี่ยฉันไม่ปล่อยให้ก็คือเธอเนี่ยมาจะมายั่วยวนกวนประสาทฉันเนี่ยไม่ได้หรอก Du er bare ute etter å krangle เธอน่ะมีแต่จะหาเรื่องทะเลาะ Du er bare ute etter å krangle เอาไปใช้ได้เลยนะคะหลายๆคนนะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะไม่รู้ตอบตรงคำถามหรือเปล่านะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์แล้วก็เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะคะก็ช่วยแชร์ให้ครูลาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ